รีวิวชีวิตกขอคอ เราจะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็น single friend in the group คือเราจะอยู่ข้างๆ เพื่อนที่ไม่มีแฟนอะตลอดอะ
ตลอด
เนี่ยแล้วกขอคอก็เกิดขึ้นอีกแล้วอะมันจะมีความยึกยืออยู่เสมอเว้ยบีอะมีความทำตัวไม่ถูก เมื่อไหร่ก็ตามที่บีอะไปอยู่กับเจเจนิกจะพยายามถอย เพื่อให้ I กับ sister ได้อยู่ด้วยกัน why
อ่าซึ้งเฉยเลยอย่างงี้
เออนี่ไงรีวิวชีวิตกขอคอแล้วมันกลายเป็นอะไรวะเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกัน
สุดท้ายก็ได้ผัวเป็นกู
เราอยากจะเถียงมัน it's true
ยิบย่อย วันนี้นะคะยิบย่อยนะคะ จะเสนอตอนรีวิวชีวิตกขอคอ
reflect ทำดี
วันนี้จะรีวิวชีวิตทั้งหมดนะคะ ของคนที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตนี้มาเป็นกขคของชาวบ้านไม่ว่ากลุ่มไหนรวมถึงกขคของคู่นี้ด้วยค่ะปรบมือให้คู่ยิปซีนิโคลัสเองอะไม่ว่าจะเหมือนกับกับเจกับนิกหรือกับเพื่อนๆ
อืม
หรืออะไรก็ตามอะเราจะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็น single friend in the group เพราะฉะนั้นก็คือเราจะอยู่ข้างๆ เพื่อนที่ไม่มีแฟนอะตลอดอะ so เหมือนกับว่า
ตลอด
dynamic ของการที่ว่าหลาย ๆ คนที่อาจจะเป็นเหมือนกันคือคนที่มีเพื่อนที่มีคู่วิตเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังหมดเลยนะคะ
แล้วตัวเองโสด
แต่ว่าใดๆเดี๋ยวขอเริ่มจากเราจะมารีวิวก่อนว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง กับการที่เป็นกขคของคู่คู่นี้โดยเฉพาะค่ะ
คู่นี้
ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วเรื่องเจเจกับนิโคลัสอ่ะสักหน่อยแล้วกัน How long have you guys been together again?
ห้าปีครับ
ห้าปีครับ
สุดยอดค่ะนี่นิโคลัสอยู่ How long have you been in Thailand?
สิบหกปีครับ
ฉันถามเป็นภาษาอังกฤษนางตอบเป็นภาษาไทยจ้าบีไม่มั่นใจเพราะว่าตอนที่เจเจคบกับนิกใหม่ๆอ่ะตอนนั้นพวกเรายังไม่ได้คุยกันเยอะมาก
เป็นภาษาไทย ใช่ ตอนนั้นเรายังเหมือนยังไม่ได้กลับมาแน่นแฟนกันใช่ไหม
ใช่ ถ้าใครไม่รู้ประวัติพวกเรานะคะ ก็ไปดูใน อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะคะ คือแต่ก่อนหน้านี้เราไม่คุยกันเลยค่ะ แล้วคราวนี้พอเริ่มคุยกันมากขึ้น ก็จะเริ่มคุยถึงเรื่องปัญหาความรักของเจเจซึ่งตอนนั้นเจเจอ่ะมีปัญหาความรักหนักมาก like the previous
Before you
relationship before you it was really bad for her.
อืม
She เหมือนกับว่าก็มี told me about it ก็คือบอกบีบีจำได้เลยว่าตอนแรกเจเจเลิกกับแฟนคนก่อนหน้า แล้วเจเจพังมาก เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันพังตั้งแต่ตอนที่คบกัน หลังจากที่เขาเลิกกันเป็นเวลาไม่นานเลยกูไม่รู้ว่ากี่อาทิตย์อะคือเป็นหลักอาทิตย์นะทุกคน อารมณ์เหมือนคนมีเพื่อนที่เพิ่งอกหักแรงๆ แล้วเรารู้เลยว่าเขาจะต้องโทรมาแล้วแบบเฮ้ยแกอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยแกอยากกลับไปเฮ้ยแกอะไรก็ตามแต่มันต้อง
เออ
take อย่างน้อยแบบอีช่วงหนักๆต้องเป็นเดือนอะรับสายคุยกับเจ๊อะเพื่อที่จะได้ยินคำว่า so เจ๊เจออะไรบางอย่าง เจ๊เจอสิ่งที่เจ๊อะไม่อยากจะคิดไปเองก่อนนะ She's like we were talking on the phone คือเราคุยโทรศัพท์อยู่แต่เราสามารถจะ
Yeah เราเห็นว่า
แล้วเรารู้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่มุมปากแม่งยก
หยิบ
so
พยายามดึงดาวแต่ว่าแม่งแม่งไม่ได้อะแม่งปากแม่งขึ้นตลอด
เหมือน And then it turned out to be หมีขอขึ้นอีเป็นอีวงอะเหมือนกับวงหัวใจที่เป็นปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งนะคะเราสองคนนี้นะคะ แล้วก็ขอ bubble ให้กูอันหนึ่งนะ ตรงนี้คนเดียว ขอฉันเป็นแบบคนเดียวตรงนี้นะ โอเค ขอบคุณมากหมีเออ ความที่เจเขาเป็นดาราเนาะชอบเจแต่นิกเขาไม่ได้ไปป่าวประกาศว่าฉันชอบดาราคนนี้นะเขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงที่ไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นใคร
อืม
แต่ว่าชื่อยี่สี่ช่วงแรกๆบอกเลยว่าชีวิตกขคยังไม่ค่อยเด่น
ยี่สิบสี่
เพราะว่ามันไม่มีโอกาสได้เจอกัน
อ่ะใช่
จนกระทั่งมาถึงตอนที่เป็นแฟนกันเยอะขึ้น จะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นคือนิกจะเริ่มมาที่บ้าน ความรู้สึกของสองคนเป็นยังไงบ้างที่เริ่มมีคนอื่นที่เกี่ยวข้อง เริ่มมีแบบครอบครัวเข้าไปอยู่ในภาพแล้วเก่งไหมอืมอืม
A little bit. Your dad was nice from the start.
อืม
He was very warm and, and welcoming.
อืมอืมอืม อืม I'm not warm หรอ
And your mother being, yeah,
อยากเป็นคนถามว่า you อ่ะค่อนข้างสนิทกับพ่อเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าพ่อก็เป็นลูกค้าคุยกันบ่อย
เออ อืม
แต่ทีเนี้ยตอนที่ you อ่ะเป็นแฟนกับเราแล้ว แล้วก็ต้องมาเจอครอบครัว แล้วก็เนี่ยมาเจอเนี่ยคนเนี้ยแรกๆอ่ะ you รู้สึกยังไงกับเขา
Felt like you're very similar. You get along well.
จริงเหรอ โอเค
Yeah.
ซึ่งตรงเนี้ยดันเป็นเรื่องจริง ยิ่งพออยู่กับพวกเขานานขึ้น ยิ่งได้ฟังเรื่องราวจากเจเจ แล้วเจเป็นคนบอกเองด้วยว่าแม้แต่การทำ personality test อะค่อนข้างได้เหมือนกัน
จริงๆแล้วพวกเธอสองคนน่ะเป็นคนที่แก่นของจิตใจเลยอะเป็นคนใจดี เป็นคนใจดีอบอ้อมอารี แล้วก็เป็นคนค่อนข้างซื่อและบริสุทธิ์
พี่ว่าบีไม่ซื่อนะ
มึงซื่อเทียบกับคนอื่น
ขอโทษ
Sue, Sue Burger.
ไม่ใช่ซื่อบื้อ pure อะแบบ pure hearted อะ
Uh, that does not sound like me at all.
เออ กูผิดก็ได
We, we managed, we, we tricked her <laughs> quite well.
้
แต่ประเด็นอะมันมาถึงจุดหนึ่งพอเขาเริ่มคบกันจริงจังนะอีเนี้ยก็คือเริ่มเข้าไปอยู่ในชีวิตมากขึ้นบีเริ่มสนิทกับเจมากขึ้น ก็จะเป็นทางกับเจมากขึ้น แต่ว่าบีจะรับรู้ได้ว่านิกอะเมื่อไหร่ก็ตามที่บีอะไปอยู่กับเจเจอะนิกจะพยายามถอยเพื่อให้ I กับ sister ได้อยู่ด้วยกัน why
When you guys weren't talking to each other,
เออ
I said that the one thing that you have to fix in your life is your relationship with your sister. It's very important because it's important to her.
อื ม
She missed you, wanted to call, then didn't. And there was definitely some kind of friction.
อืม
So I, I thought that I have an older brother.
อืม อืม
I understand that feeling.
อื มอืมอืมอืม
And it was very important. So I said that from the start.
อืม
Your life will be better if you fix the relationship with your sister and your whole family, not just for you two.
อืมอืมอืม
จริง confirm อันนี้จริงมากนะคะ ก่อนที่เราจะกลับมาสนิทกับยิปโซ หรือว่าเปิดใจแล้วก็กลายมาเป็นเรากับยิปโซในเวอร์ชั่นทุกวันนี้ นิกพูดมานานเป็นปีและ relationship ไม่ว่าจะเป็นของ you กับครอบครัว you กับพ่อ หรืออะไรก็ตามที่ you แบบแก้ไม่ได้วนเวียนอยู่อะมันต้องเริ่มจาก
อืม
you ต้องแก้ไขความสัมพันธ์ของ you กับ your sister ก่อน เนี่ยคือ key หลักที่มันจะแบบเหมือนปลดล็อกทุกสิ่ง ตัวเขาอะเป็น little brother เขาจะมีพี่ชายอีกคนหนึ่งซึ่งก็คืออเล็กเพราะฉะนั้นอะเขาอะรู้ดีถึงความรู้สึกของคนที่เป็นน้อง แล้วเขาเหมือนพยายามใช้มุมมองอะคนที่เป็นน้องเหมือนสะกิดบอกเราอะ trust me she would love that she needs you เขาเหมือนเอาตัวเองสะท้อนมาเป็นโซ แล้วมาบอกให้เจฟังว่าน้องอะต้องการแบบนี้นะ
The ยิบย่อยท่านนอนมาเอง
No.
ทำไม
เฮ้ย this guy saved our relationship อะ
Yes, he saved a lot. อ่ะซึ้งเฉยเลย
เออ
เหมือน main ของเจ๊อะมันคือพ่อเนาะคิดมาตลอดใช่เราเรารู้สึกว่าแบบเราเจ็บเรามีอะไรเงี้ยมันคือเรามองว่าพ่อเรามันตัว
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามี strong feeling อืม อืม
issue ใหญ่ในชีวิตนิกอะเป็นคนบอกว่าไม่ใช่จริง ๆ แล้วอะมันคือคนนี้แต่นั้นแหละมันก็ใช้เวลาประมาณเป็นปีอยู่นะกว่าที่เจ๊จะเริ่มค่อยๆคลำทางมามาเจอ
อืมอืมอืม
timing ที่มันเหมาะสมมันก็เลยแบบเออดีอะไรเงี้ย
นี่ไง รีวิวชีวิตกขอคอแล้วมันกลายเป็นอะไรวะเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกัน
เอาถ้าเกิดเอาตามความรู้สึกดีนะ ตอนนั้นน่ะเหมือนกับไอความรู้สึกการเป็น third wheel ของบีอ่ะจะยังไม่ค่อยชัดเจนมาก เพราะว่าบีเองก็กำลัง repair relationship ระหว่างบีกับเจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ได้ไปคิดถึง dynamic สามเหลี่ยมที่ว่าจะเป็น สาม คนว่าเฮ้ยเป็น friend group กันได้ยังไง จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่ว่าไอความสามเหลี่ยมเนี่ยมันชัดขึ้นเว้ยคือตอนที่นิกาตกลงมาจาก
The first accident or
The first accident to be honest เลยอะจากใจจริงๆของบีอะตั้งแต่ตอนก่อนที่นิกจะตกลงมาตรงนั้นอะนิกสำหรับบีคือ
all right.
your boyfriend แต่วันที่เขาอะตกลงมาจากตรงนั้นอะ you became Nick ไม่รู้ตอนนั้นอยู่ไหนแต่ก็คือรีบไปก่อนเพราะเจเจทำงานดิฉันได้ว่าเจอยู่กองละครเราไปถึงเสร็จปุ๊บแล้วเห็น
ถ่ายละคร
you were there อะทุกคนภาพของคนที่พุ่งตรงนั้นมันไม่โอเคเลย มันไม่รู้จะเป็นความรู้สึก sad หรืออะไรก็ตาม แต่ว่านั่นนะคือจุดที่แม่งสำคัญมากๆที่ทำให้คนคนนี้เป็น a part of the family อะมันเรารู้สึกอย่างนั้นตั้งแต่ก่อนที่ wedding จะเกิดขึ้นตอนนั้นมัน full of emotion แต่มันเป็นจุดที่ขอนะว่าไม่ต้องเกิดขึ้นแล้ว แต่ยอมรับว่ามันเป็นสิ่งดีที่ทำให้พวกเราทั้งหมดอะใกล้กันมากขึ้น และบีรู้สึกถึงความเป็นกลุ่มก้อนมากกว่าฉันเธอแฟนของเธอ อันนั้นนะคือจุดที่คำว่ากขอคอเริ่ม
เริ่มเป็นชัดเจ
เริ่มแบบ ก่อก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาว่าฉันคือคอ
น
I am the third in the wheel อะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่า I am resonate inside from the soul <laughs> ต่อมาก็คือมาถึงขั้นที่กำลังจะแต่งงาน อันนี้ขอ refer กลับไปถึงคนที่น่าจะเป็นเหมือนกันนะคะว่า จริง ๆ แล้วว่าคนที่มีกลุ่มที่เพื่อนอะมีแฟน แล้วมันมีคนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีแฟนที่จะ hang out กัน มันจะมีความยึกยืออยู่เสมอเว้ยไม่รู้ว่าจะต้อง balance ตรงไหนอะบางคนมันเริ่มจากการที่เป็นเพื่อนกันมาสามคนแล้วมันจับคู่กัน อันนั้นน่ะมันจะยังโอเค เพราะว่าทั้งหมดมันเคยเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ว่าไอ้พวก
อืม
tricky คืออะไร พวก tricky คือคนมันจับคู่กันมาก่อนแล้วมา match อีกคนหนึ่งเข้ามาเหมือนเจ๊นิกและบี
แฟนกันอยู่แล้วแล้วก็มี
แล้วมา add on กูเป็นเหมือนท็อปปิ้งอ่ะ อันเนี้ยมันจะ tricky situation you เข้าใจปะบีอะมีความทำตัวไม่ถูกอยู่บ้าง ตอนนั้นน่ะใจเราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแบ่งขนมชั้นสามคนละ เรามองว่าเฮ้ยเวลาบีอยู่กับเจ๊เป็น two เวลาอยู่ด้วยกันมันเป็น
อืม
three แต่บีอ่ะนิสัยของเราอ่ะเป็นคนที่ถ้าเวลาที่ไม่ได้สนิทใจก็คือจะไม่ได้ I need my own personal space แต่ถ้าบีเริ่มสนิทใจเมื่อไหร่บีจะแบบ
เออใช่
yeah เออ
Yay let's go together.
แล้วบางครั้งอะบีกลัวว่าบีจะ go too far กลัวว่า Sometimes เหมือนกับบีคุยอะไรกับเจบีเล่นสนุก อันนี้มันไม่เป็นไรเพราะเราพี่น้องกันแต่บางทีบีคุยเล่นกับนิกอะซึ่ง we have a lot of things ที่เหมือนกับบีรู้สึกว่าบีคุยแล้วมันเหมือนมันถูกคอมันตลกบางครั้งเรากลัวว่าเราจะสนิทมากเกินไป
ใช่ใช่ใช่
แล้วจนบางทีเราไป invade personal space ของเขาเองของ you เอง ซึ่งบีเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเจอสถานการณ์นี้บ้างถ้าเขาอยู่ใน position บีนะอันนี้เราจะแก้ยังไงได้บ้างถ้าเกิดบีถามจากมุม couple
Well, you could ask how we feel.
ก็ถามตรงๆเลย
สำคัญที่สุดก็คือเราต้องถามไอ้คู่อะว่าเฮ้ยเขาโอเคที่ตรงไหน เพราะยังไงยังไงอะบางทีต่อให้เราสนิทกับเพื่อนเราแค่ไหนเราสนิทกับเหมือนกับแฟนของเพื่อนแค่ไหนอะคนทุกคนมันจะมี space อะไรบางอย่างที่เขาต้องการจะเก็บเอาไว้เป็นของตัวเขาเอง เราต้องหาว่าจุดนั้นคือจุดไหนสำคัญที่สุดคือแม่งต้องบริสุทธิ์ใจมากๆในการที่จะเป็นเพื่อนกัน แน่นอนว่าตอนนี้ถ้าเกิดเจพูดออกมาแล้วว่าเฮ้ยเขา cool นะกับการที่ว่าสองคนจะคุยกันได้ใน topic อะไรบางอย่างที่เขาไม่รู้ยังไงอะในฐานะของคนที่เหมือนไม่ได้อยู่ใน relationship ที่เขาเป็นแฟนกันอะทุกคนอย่าเอาตรงเนี้ยมาเป็นมาตรฐานกับทุกคู่นะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมก็เถอะเราคุยกับแฟนเขาได้แบบเหมือนกับถูกคอก็คุยกันได้เพื่อนก็ต้องเข้าใจปะวะมันไม่ใช่นะพอเรามีความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันสามคนหรืออะไรก็ตามอะค่ะเราต้องให้เกียรติเขาด้วยว่าสมมติเขาเป็นแฟนกันอะหรือต่อให้ไม่ใช่แฟนกันเถอะนั่งคุยกันสามคนคุณจะคุยกับ topic ที่เขาไม่รู้เรื่องแล้วปล่อยอีกคนหนึ่ง left out อะก็ไม่ควรคือมันไม่เกี่ยวกับเรื่องใครเป็นแฟนใครแล้วมันเกี่ยวกับว่าเฮ้ย you respect the whole group เหมือน everyone in the group หรือเปล่าอ่ะตอนนี้คือกลมเกลียวมาแล้วต่อมาเข้าสู่โหมดของการแต่งงานกันบ้าง บอกเลยว่าตอนที่จะแต่งงานปุ๊บเนี่ยก็คือทุกอย่างไอ้เรื่องความรู้สึกของคอบีรู้สึกว่าช่างแม่ง
ฮะ
ไปแล้ว
คือยังไง
คือตอนก่อนอันนี้จะมีความเกรงไงว่ายังไงยังไง
เออ
แต่ว่าพอจะแต่งงานเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่ามันมีความสบายใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอะเราสามารถที่จะเหมือนกับว่ามี family ได้จริง ๆ ในฐานะ ไม่ว่าจะเจ๊กับเขาเราทั้งหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยบีก็เลยรู้สึกแบบว่าค่อนข้างสบายใจกับเรื่องนี้มากขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งเลยว่าในฐานะของอันนี้อาจจะไม่ใช่กขคแล้วนะคะ แต่เป็นคนที่มองจากข้างนอกเข้าไปข้างใน ประทับใจและรู้สึกจูนกับวิธีการจัดงานแต่งงานของทั้งสองคนมากๆ คือบีเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้เห็นภาพได้ดูวิดีโอของงานแต่ง สามารถรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในงานแต่ง ว่ามันไม่ใช่งานแต่งที่หน้าตาสวย แต่มันเป็นงานแต่งที่เต็มไปด้วยความรักมีความสุขจริง ๆ สิ่งที่บีประทับใจมาก ๆ อย่างหนึ่งที่เจ๊บอกมาว่าเจ๊ต้องการงานแต่งที่ simple มาก ๆ แล้วเขาทำอย่างนั้นจริง ๆ มันเหมือนบีรู้สึกว่างานแต่งเนี้ยสวยงามเพราะมัน reflect อาจจะตรงกับ value เรามั้งคือบีไม่ได้บอกว่างานแต่งแบบอื่นไม่ดีนะคะ คือทุกคนน่ะจะมีความชอบและมี value ที่แบบเนี้ยฉันชอบแบบนี้อย่างเงี้ยฉันเรียกว่าดีบีอ่ะเสนอเจ๊ไปก่อนนะว่าเจ๊ใครจะเป็นคนนั่งโต๊ะรับซองเพราะว่ามันเป็นประเพณี
ต่างกันออกไปเออ
แต่เจ๊ให้คำตอบบีมาคำหนึ่งที่บีแบบพูดข้างในขึ้นมาว่าถูกใจชิบหายเลยอ่ะคือเหมือนคนแม่งสะใจคือถูกใจมากอะเจ๊พูดคำว่าไม่รับซองไม่รับจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรา need support ตรงนั้นนะก็อย่าไปแบบต่อว่าตัวเองที่ต้องการมันตราบใดที่ทุกอย่างที่เราทำมันเริ่มจากความรู้สึกที่ดี ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีของคนที่เป็นคนจัดงาน หรือความรู้สึกที่ดีของคนที่เป็นคนที่มาร่วมงานและอยากจะช่วย อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจอันนี้มีเรื่องที่แบบไปรู้มาแต่ว่าไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นตอนที่มันเกิดขึ้น แต่คือเกิดขึ้นที่ร้านแหวนมีคนประทับใจความสัมพันธ์เจสองคนเออแล้วนิกก็มีความประทับใจในเรื่องนี้ด้วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในวันที่ไปวัดแล้วไปหาแหวนอะไปที่ไหนก่อนแล้วทำแหวนที่ไหน
อืม เอ่อร้านชื่อ Myrtle สีลมเจ๊ไปเจอร้านเขา ใน ไอ จี เหมือนเดิมมาเป็นคนแบบทั้งงานแต่งตัวเองนะคะ
อืม
คือคนมาถามว่าแบบหา contact อะไรจากไหนอะคือเราหาให้หมดเลย โดยการส่อง ไอ จี เราก็เหมือนแบบมันก็คง feed อะไรที่มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบมาให้เราปะคือเจ๊ดูอยู่หลายร้านเหมือนกันนะ แล้วก็ความชอบของเราอะมันก็ค่อนข้าง simple เราก็ไม่ได้อยากได้อะไรที่มันเป็นทรงแบบมากมายทำยากๆอยู่แล้ว เราก็อยากได้ simple ring ถามนิกว่าแบบเออ you อยากดูอะไรใช้มือซ้ายอยู่ได้
เดี๋ยวซูมให้ เดี๋ยวซูมให้หมีอ่ะทำใหม่ ดู again ซูม ซูมเข้าไปตรงนี้ เออ นี่นี่ เออ
โอ้ย very nice ring อ่ะ เราก็เลยถามนิกด้วย you บอกสเปคแหวนที่ you อยากจะใส่มา
เออ
ความชอบส่วนตัวเจ๊อะชอบแหวนที่เป็นโทนทองรู้สึกว่าตัวเองใส่ทองแล้วขึ้นพอเราตามหาแหวนทองอะซึ่งส่วนใหญ่คนทั่วไปอะเขาจะ
หรออืมอืม
prefer แหวนเงิน แล้วสีทองในร้านอื่นๆอะเจ๊ไปเจอมาเนี่ยนะ มันเป็นทองแบบทอง
ทอง เออ
ใช่ เฮ้ยทุกคนซีเรียสทองแม่งมีหลายเฉด
เนี่ย
มันจะมีทองที่เหลืองมากๆอะแล้วเวลาใส่อะอย่างไอ้พวกแบบไม่ต้องถึงขั้นแหวนมั่นแหวนแต่งอะคือพวกเครื่องประดับที่เราซื้อตาม
ใช่
ไอ จี อะมันมีหลายเฉดออฟทองนะเว้ย
มันจะมีทองแบบอารมณ์ทองแพงสำหรับบีบีจะเรียกว่าทองแพง ทองดูแพงคือทองออกออกดูเก่านิดๆแต่ไม่ถึงขนาดรมดำนะ
เออ ใช่
ไม่ถึงขนาดรมดำจนแบบเหมือน
ใช่ไม่ใช่ทองเหลือง
Lord of the Ring อะเหมือนลอยได้อะ
เราบางอันที่เจรู้สึกไม่ชอบเลยอะไร
คือทองแบบเบญจรงค์
ทองที่เหลืองมากอะทองที่เหมือนจะเป็นเหลืองมากกว่าทองแล้วอะ
เข้าใจ
จนถึงขั้นช่วงหนึ่งโซเจเกือบเปลี่ยนใจว่าหรือกูใส่เงินก็ได้วะเพราะเจไม่เจอทองที่ถูกต้อง จนกระทั่งวันหนึ่งเว้ย
มาเจอ
feed ขึ้นมาเป็นแหวนวงหนึ่งเจเอารูปให้ดูเลย ปึ้งเป็นรูปนี้แล้วรู้สึกว่าแบบนี่แหละ this is the one นี่แหละแหวนกู
แหวนกูอยู่ไหนแหวนกูอยู่นี่
ไม่ใช่นั่นมันช้างก็เลยกดเข้าไปดูในร้านเจก็เลยส่ง
โอ้เหรอ
ดี เอ็ม เข้าไปถามร้านเลยว่า โทษนะคะ ขอดูรูปเพิ่มได้ไหมแล้วมันอะไรยังไงเขาก็บอกว่ามันเป็นทองลดเฉดค่ะ
เออ
อยากเห็นของจริงนัดเลย แล้วก็ไปถึงเขาก็เอาเหมือนตัวอย่างให้ดูก็คือชอบ
อืม
มันเข้ากับสีผิวเรา แล้วมันเป็นแบบที่เราอยากได้พอดีตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวเราซื้อที่ร้านนี้
อืม
มันมีความตลกนิดนึงตรงที่ว่าไซส์แหวนของเจ๊อะถือว่าเป็นแหวนที่นิ้วค่อนข้างเล็กกว่ามาตรฐานหญิงปกติ
กว่า average เออเหมือนกันพวกเรานิ้วเล็ก
อืมส่วนของนิกอะ
ทุกคนอันนี้เราไม่ได้เล่นมิตินะ อันนี้คือเราอยู่ระนาบเดียวกันหมดโอเคปะแล้วดูจะได้ค้างไว้นะ
ใช่ คือนิ้วนิกอะมัน oversize
You like a cartoon character อะ you not like don't you wear
มัน oversize มาก เขาบอกว่าอันนี้เป็นไซส์ที่มันต้องทำขึ้นมาพิเศษ โชคดีมากๆ เพราะว่าพอนิกเห็นทองเฉดเนี้ย คือตอนแรกเขาก็มีความประหม่าว่าทองมันจะแบบ shiny ไหม อยากจะได้อะไรที่เรียบที่สุด ปรากฏว่านางชอบไปเลย
เนี่ยดูดีอ่ะ
ชอบมากมันมีอีก incident หนึ่งซึ่งเถียงกันอยู่ต่อหน้าพนักงาน เขาก็จะเอาเพชรมาวางให้เลือก ซึ่งเราแน่นอนไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับ diamond เลย เจ๊ถามเขาก่อนเลยว่า โทษนะคะ ในรูปที่เรารู้สึกถูกชะตา อยากได้แบบนั้นเลย
เอ๊ะ
อ๋อ ในรูปที่คุณยิบชอบ ศูนย์จุดสาม ค่ะ ซึ่งถือว่าเล็ก เจ๊ก็ลอง ปรากฏว่า เฮ้ยน่ารักแล้วทีนี้มันก็มีตัวข้างๆอ่ะ
น่ารัก ซึ่งคือนี่คนนี้
นี่อยู่ทำไง
You know, a bit bigger.
พนักงานก็เหมือนแบบกูจะเชื่อใครดี
ใช่ ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่เป็น final say of the เออใช่
ใช่ใช่เขาก็เลยเอาเหมือนแบบที่มันขยับจาก e ศูนย์จุดสาม ที่กูเลือกอะขึ้นมาเจ๊ก็ลอง ศูนย์จุดสี่ แล้วก็หันไปดู approval ของไอ้คนข้างๆพี่ a little bit bigger ใหญ่กว่านี้อีกไหมใหญ่กว่านี้อีกไหมเริ่มอึดอัดแล้วก็แบบโอเคลองก็ได้เสร็จปุ๊บเจ๊ก็ลองขยับไปที่
ว่าอะไรเงี้ยเออ
ศูนย์จุดห้า ปึ้ง ศูนย์จุดห้า กะรัตเท่านั้นละมึงไม่ค่ะไม่เอา ศูนย์จุดห้า อึดอัด
ปึ้ง เป็นเครื่องหมายอัศเจรีและเป็นตัวโบ ปึ้ง no แล้วคนที่ร้านก็รู้ทันทีว่าคนที่ final say คืออีนี่ทางร้านใช่ไหม เขาบอกว่าส่วนมากมันจะเกิดขึ้นสวนทางกับสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายบอกว่าเล็กลงไหม แล้วผู้หญิงก็บอกว่าไม่ใหญ่ขึ้นก็มันว่า ว่าทำไมอ่ะ
แล้วเวลาเราเคาะแล้วอ่ะเขาก็จะ
อืม
confirm จ่ายเงินมัดจำเขาก็จะไปร่างแหวนทำขึ้นมาใหม่ specialize ของเราเลยแล้วเขาจะให้เราเลือกหมดเลยคืองานมันแบบ
ละเอียดมาก
งานละเอียดมากแล้วเขาจะเหมือนมี render แหวนของเราให้ดูก่อนรอบนึงก่อนทำด้วยนะมันเป็นประมาณนี้เว้ยถ้าตอนนี้อยากปรับตรงไหนให้ตรงนี้องศาแคบลงหรืออะไรบางลงยังทำได้แต่ปรากฏว่ารอบแรกอ่ะเจ๊ก็คือแบบเคาะผ่านเลยสรุปว่าแหวนที่เจ๊ได้มาให้ทายว่ากี่กะรัต
เออ ชอบเลย ศูนย์สองห้า
ไม่ใช่
ศูนย์สองหก
ไม่ใช่
ศูนย์สองสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์
เอาพอเหอะให้นิกเป็นคนบอกเพราะว่าสุดท้ายนิกเป็นคนเคาะเม็ดนี้เลย
And the number is
สี่สอง
<laughs> ไม่ใช่สองสี่ศูนย์สองกะรัตนะทุกคนเป็นศูนย์จุดสี่สองเนาะ
สี่จุดสองกะรัตนี่คนต้องใหญ่มากๆอ่ะ
ใช่เกินไปฟาดหัวกันเถอะ
ศูนย์จุดสี่สองครับ
แล้วมันมีแค่วงเดียวเว้ยแล้วเขาก็บอกว่ามันมีความพิเศษคุณยิบมาลองส่องดูค่ะเวลาส่องแล้ว
อืม มันเห็นอะไรบางอย่าง
ตรงนี้มันจะเห็นเป็นปริซึมเป็นหัวใจแล้วเจ๊ก็แบบ
I remember this.
ใช่ปะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้กัมมี่แล้วเราก็แบบหรอวะอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่เป็นไรไม่ส่องก็ได้ค่ะเราแบบเราเชื่อใจอยู่แล้ว
Yeah.
เออเออเออเข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ยคือยังไงเราก็เอาเบอร์นี้เพราะว่าอย่างที่รู้นะคะ <laughs> คู่เราอ่ะมันก็มีความ obsess กับเลข อี สอง สี่หรืออะไรที่มันสลับสลับอยู่แล้ว
ใช่เพราะมันคือยี่สิบสี่ไงยี่สิบสี่
อืมเลือกเคาะไปทีนี้วันที่กลับมารับแหวนก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ้าวคนที่
ทำให้อ่ะเป็นเจ้าของ
เออไอคนที่กูไปนั่งทะเลาะกันต่อหน้าเหมือนแบบเถียงกันอยู่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์เขายังเด็กอยู่เลยโซคือเขาน่าจะเป็นน้องพวกเราแล้วเขาน่ารักมากแล้วเขาก็เหมือนแบบแอบเปิดมาซิปนึงด้วยสายตาอันชื่นชมบอกว่าประทับใจในตัวคู่ของคุณยิปมากเขาอะรู้สึกประทับใจตั้งแต่วันที่เราเลือกไซส์ของเพชรแล้วเพราะเขาอะทำงานอันนี้มาหลายปีไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เหมือนกับคงอยากจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเราอะเขาก็เลยไปเจอคลิปหนึ่งที่เจสัมภาษณ์กับนิกเมื่อนานมาแล้วว่าผมตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งเขาชื่อยี่สิบสี่
เออ เออเออ อืม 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 เออ
เออคุณพึ่งเจ้าของร้านรู้แล้วก็แบบเป็นอินเป็นปลื้มปริ่ม
สิ่งที่บี extract มาจาก story ของโมเจสองคนนะมันน่าประทับใจตรงที่ว่าไม่ใช่เพราะว่าชอบแหวนเล็กนะทุกคนบีประทับใจหรือแม้แต่คนที่เจ้าของร้านเขาประทับใจมันคือความรู้สึกของการที่ว่าหนึ่ง you honest with what you like what you feel who you are and then you are a team มันไม่ใช่คนสองคนที่มาแข่งกันว่าใครจะเอาอะไรจากใครได้มากกว่าแต่มันเป็นคนสองคนที่พยายาม support กันนิกก็พยายาม support เจเจ ใช่เออเนี่ยแล้วกขอคอก็เกิดขึ้นอีกแล้วอะเนี่ยคือฉันเหมือนเหมือนถ่ายคนละเฟรมแล้วเอา ซี จี มาต่อกันอีกทีนึงอะถ่าย blue screen แล้วก็มีสองคนนั้นคือถ่ายแยกอะ
เออ เธออยู่กับฉันเสมอเธออยู่กับพวกเราเสมอ
คนละคิวอย่างเงี้ย นั่นน่ะคือบีว่าคือ moral of the story มันคือเรื่องนี้นะคน เราอย่างที่บอกไปเราไม่บอกว่างานแต่งงานแบบไหนชีวิตแบบไหนที่แต่ละคนควรจะมี แต่มันควรจะเป็นในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่สำหรับเราจริงๆ มัน revolves around ความรักบีเชื่อว่าคนไปซื้อแหวนแต่งงาน ก็อยากจะให้มันเป็นความสุขตั้งแต่ตอนที่ซื้อแหวนแต่งงาน
อืม
อันนี้ถ้าเกิดใครอยากไปซื้อก็คือเอาจริงๆเจเจเขาชอบร้านนี้มากก็ไปดูได้
เราชอบมากนะคะ ก็คือพอจบแหวนแต่งงานเสร็จเราก็มีการเหมือนแบบแอบซื้ออย่างอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้สร้อยมาอีกหนึ่งอัน
ดูอย่างอื่น ใช่แพงไหม
มันแล้วแต่เว้ย เอาจริงๆเขาอะ present ตั้งแต่ตอนแรกเลยว่ามันมีแบบมีงบมาไหมคะ
อืม
อันนี้เขาถามตั้งแต่วันแรกตอนที่เรายังไม่เลือกเพชรเลยด้วยซ้ำว่าแบบดูไว้ประมาณไหนแล้วเขาก็จะได้เหมือนแนะนำให้ได้
อืม อืม อืมอืม อืม
อย่างที่บอกเนาะเราไม่ได้เป็น expert เรื่องนี้เลย แต่มันก็จะมีแบบหลายเกรดหลายอะไร คุณพึ่งกับทีมอะให้คำแนะนำดีมากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือแบบเชียร์นะคะเลย
เนาะ
ไม่คิดอะไรอะ
I love the
ว่างแต่กู
พอแล้ว
แต่กูปัดไปก่อน
อ่ะต่อ
นะเอออ่ะจะปิดท้ายเรื่องนี้แล้วกัน มันกลายเป็น อี พี การรีวิวชีวิตคู่คู่นี้ซะมากกว่าการเรื่องกขคนะ แต่ว่ายังไงก็ฝากเอาไว้แล้วกันว่าใครก็ตามนะคะ ที่เหมือนกับอยู่ในประสบการณ์นี้คล้ายๆกันนะ เหมือนกับในมุมที่ว่าเรื่อง topic วันนี้อ่ะจริงๆแล้วว่าทุกคนมันสามารถที่จะมี
อืม
friend group ที่ไปด้วยกันได้ ไม่ว่าในฐานะของคู่คนสองคนหรือว่าสามคนเป็นเพื่อนหรือห้าคนหกคนหรืออะไรก็ตามสำคัญที่สุดคือการที่เราอ่ะเขาเรียกว่าใส่ใจความรู้สึกของกันและกัน แล้วก็ communicate พยายามจะทำให้ความรู้สึกของคนทุกคนในความสัมพันธ์นั้นน่ะมันไปในทางที่ดีอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆพี่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ มีอะไรอีกไหม
มี
อ่ะว่า
คือเรามีความรู้สึกส่วนตัวก็คือเจ๊อะรู้สึกว่าตั้งแต่ที่โซเนี่ย <laughs> ที่โซบอกว่าตัวเองเป็น third wheel เนี่ย เริ่มขยับเข้ามาเหมือนกับ hang out คุยแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันเยอะขึ้นแบบที่มันเป็นสามคนอะอันนี้
อืม อืม
personally from my side เจ๊รู้สึกสบายใจ เจ๊รู้สึก happier เพราะเจ๊รู้สึกจริงๆว่าแบบ we are friends and we are team อะ and you guys เป็นคนที่น่ารักแล้วมันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็น่ารัก
อืม
โอเคใช่แหละนิกทำให้เราอะมีกันที่เป็นแบบนี้ในวันนี้ใช่ปะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งอะพอเจ๊แบบความสัมพันธ์กับโซอะดีขึ้นมากๆแล้วเจ๊ก็รักโซมากขึ้นในทุกๆวันอะ
อืม อืม
as a human being อะในฐานะที่โซเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นโซเนี่ยแหละ มัน reflect back เลย เมื่อก่อนอะเจ๊จะเป็นคนที่แข็งมาก จะเป็นคนแบบตึงตึงตึงอันนี้ไม่ได้เป็นคน
อืม
harsh กับนิกมากกว่าปัจจุบันนะ หลังๆนิกยังบอกเลยว่าเราใจดีขึ้นใช่ไหมล่ะ ไม่มีปากไม่มีเสียงเลย
I'm still recovering.
เฮ้ยฉันพูดความจริงนะ
อ่ะต่อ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 
ไม่แต่ anyway คือที่จะบอกก็คือ พอเหมือนกับเจ๊มีความสัมพันธ์ที่ดีกับโซมากขึ้นอะมันเหมือนมัน bounce back ไปทำให้ความสัมพันธ์ของนิกกับเจ๊อะดีขึ้นด้วยเพราะว่าทุกครั้งอะที่เจ๊แบบรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเหมือนแบบ
อืม
being harsh on him
อืมอืม
อีกนิดนึงเดี๋ยวแบบจะไปดุเขาหรือจะไปว่าเขาหรือแบบรู้สึกไม่พอใจเวลาเขาเป็นอะไรของเขาในแบบที่เขาเป็นอะซึ่งมันต่างจากเราเหลือเกิน
อืมอืม อืม
เจ๊เหมือนเห็นโซอะ
ไม่พี่จะบอกว่าหน้ากูโผล่ขึ้นมาใช่ไหม
ไม่เจ๊พูดจริงๆ เจ๊เหมือนเห็นโซจริงๆ แล้วเจ๊รู้สึกแบบก็มันเป็นคนแบบเดียวกันนะ
เหมือน เหมือนเป็นก้อนเหมือนเป็นก้อนโผล่ขึ้นมาแบบ
มันเป็นคนแบบเดียวกันที่
ด่าฉันเหรอ
โอเคมันตรงข้ามกับความเป็นเราโดยสิ้นเชิงอะแต่เราก็รักมันอะเข้าใจปะ so I mean I really love you both and คือมันก็ต้องขอบคุณทั้งคู่มากๆอะเพราะว่า
อืม อืมอืมอืม
you อะทำให้เราได้ relationship ที่แบบ precious มากๆกับน้องสาวเรากลับมาเราก็ขอบคุณเธอเพราะว่าเธอทำให้ฉันใจดีกับแฟนมากขึ้นจริงๆ <laughs> เงี้ย
เราจะบอกว่าบีอ่ะเคยแซวเจ๊ไปว่านี่ไงท้ายก็ได้ผัวเป็นกู
ก็อยากจะเถียงมัน it's true
ไอ้
จริง
นั่นแหละก็อวยพรนะคะ ให้ทุกคนทุกคู่หรือแม้แต่ทุกหน่วยแบบว่ากขคอะไรทั้งหลายนะคะ ที่เหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีๆอยู่นะคะ ก็คือดูแลกันและกันต่อไปนะคะ หาจุดพอดีจุดเหมาะสมของมิตรภาพในแบบที่สบายๆกันทุกคนเอาไว้ คือคนเราอ่ะไม่ว่าจะเป็น third wheel หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนอะไรก็ตามที่มาอยู่ด้วยกันขอให้สิ่งดีๆของกันและกันมัน rub off อะ on each other แล้วทำให้เป็นเพื่อนกันทั้งทีเราต่างคนต่างทำให้กันและกันเป็นคนที่ดีขึ้น
อืมโอเค
พวกเราจะลาไปก่อนแล้วเราจะให้เวลากับมิกในการที่จะทำ signature move ก่อนกับ โอเค signature move and then goodbye ยิบย่อยนะ โอเคไหมหนึ่งสองสาม signature move โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คราวหน้ากับ ยิบย่อย เออเออได้แล้ว you would walk back to นั่นแล้วลง escalator ลง escalator Great job bye bye ย่อย
It's my husband.